โอ้โห ตัวนี้โคตรเท่เลยทุกคนซามูไร Cameraman ครับ ตากล้องซามูไร เพราะฉะนั้นปะเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูในโอไฮโอบ้านเรา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเจอ ดูซิว่าเราจะเจอตัวไหน ซึ่งแน่นอนครับสำหรับตัวละครเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ และสำหรับ rank ทุกคน rank ของผมตอนนี้คืออยู่เท่าไหร่นะ อันนี้ diamond หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยววิ่งไปดูก่อน ถามว่าผมจะได้ฮีโร่ไหมต้องตอบเลยว่าไม่ครับผม ก็ยินดีด้วยครับสำหรับ 300 คนที่ได้ไป แต่ผมไต่ไม่ขึ้นแล้ว ผมเจอ ultimate กดยับยับเลยครับ สู้ไม่ไหวจริงไปะเดี๋ยวเรารีวิวซามูไรเลย เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนไปะสตาร์ทเลยเอาล่ะมาครับผมสำหรับซามูไรตากล้องขออนุญาตวางครับ นี่ครับอ้าว เงินไม่พอ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่นะทุกคน อ่ะ ลองวางดูครับ เป็นยังไงเอ่ยตอนนี้ เดี๋ยวนะ เป็นเหมือน RNG ปะอันนี้น่าจะเป็นตัว godly ไหม ไม่ชัวร์นะทุกคน เดี๋ยวผมขายตัวนี้ทิ้งก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองอัปเกรด อุ้ยอัพแพงนะ 4,000 อุ้ยแล้วมี AOE ครับ ถือดาบฟาดใหญ่เลยทีนี้ เดี๋ยวผม sell ตัวนี้ทิ้งแล้วกัน นี่ครับ มีเกาะไหมอ๋อ มีเกาะให้ 20 โอเคเลเวล3ต่อแล้วครับ ไม่ไป สับ โอ้โห ก็พอได้เล่นอยู่นะ แต่ตอนนี้คือเรามาดูซามูไรไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่เจอซามูไรเราก็รีวิวตัวนี้ไปเลยนะ ไททัน RNG แล้วกันนะครับ แต่ก็ดูแล้วธรรมดานะครับ อัปเกรดแพงไปหน่อย damage เท่าไหร่นะตอนนี้ โอ้35,000แต่ซามูไรผมอยู่ไหน โอเค เตรียมอัปเกรดครับผมสำหรับเลเวล4อ่ะฮะ อุ้ย damage 70,000แล้วนะ เดี๋ยวนะเขาเหมือนปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อยิงครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผม sell ตัวนี้ทิ้งเลย เดี๋ยวให้เขาบูคนเดียวนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครทุกคนที่มาจากกล่อง RNG นะครับ ค่อนข้างเก่งนะ ตัวนี้ผมลองเล่นในลูกเต๋าแล้วทุกคนนะครับ จังหวะสุ่มได้เป็นระดับ legend นะครับ คือ damage AOE นะ แต่แบบดูรัวมากทุกคน คือแบบดูรัวดูเร็วดูแรงมากครับ ใช้ได้เลยนะ ไม่ธรรมดานะสำหรับ legend ตัวนี้ แต่เรามาเล่นซามูไรไม่ใช่เหรอก็ยังไม่เจอนะ ตอนนี้มาเกือบ 30 wave แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครจากกล่อง RNG กันบ้างนะทุกคน ก็คือตัวนี้น่าจะเป็นระดับ godly ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะครับ อันนี้เป็น legend คือถ้าจำผิดขออภัยด้วยทุกคน เพราะว่าเข้ามาเล่นก็ไม่ได้ดูเลย คือแบบเข้ามาเล่นสดๆเลยนะครับ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับ damage นะครับ อยู่ที่ 150,000 ระยะ 70 มีการระเบิดนะทุกคนนะครับยิงปืนไง เป็นแบบยิงปืนระเบิด แล้วก็นี่เลย legend มีเกราะให้ 1 หน่วยนะ แต่ damage 10,000 ครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะ คือแบบเขาตีเหมือนเร็วมากเลยความรู้สึกแบบเหมือนเร็วแบบ DPS แบบมาไวมากครับตัวนี้ กาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆ ใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมาย เพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิลๆก็ยังมี และนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิปช็อปโอเค ในที่สุดก็ได้สักทีทุกคนอ่ะวางมุมนี้เลยขายหมดเลยนะแกงนี้เดี๋ยวนะโอ้โหสมุไรเท่ๆตึงๆ อุ้ย คือเขาสามารถพุ่งไปแทงแล้วก็ทะลุไปยันตัวข้างหลังได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับซามูไรตากล้องอัปเกรด 9,000 โอ้แพงนะคือค่าวางตัวก็น่าจะแพงนะทุกคนนี่ครับเห็นไหมคือแทงตัวหน้าแล้วก็ปาดโดนข้างหลังนะครับเป็นไงครับโอ้ยสุดอยู่นะ damage แรงมาก แต่ก็อัพก็แพงเหมือนกันนะครับตอนนี้เลเวล4 damage อยู่ที่100,000ครับและเกาะให้มา15หน่วยนะ damage แบบ100,000โอ้โหไม่ค่อยพออ่ะอัพเพิ่มเป็น 130,000ครับระยะ70 cooldown 1วิก็เป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ Exclusive นะครับ มีการโจมตีแบบทะลุนะแต่ก็นะทุกคนนะครับตัวตีทะลุนะถ้าเขาไม่ใช่เส้นตรงก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเราเอาดีเจมา boost ให้เลยครับเรียกได้ว่าเป็นเพิ่ม damage พร้อมลด cooldown ไหนดูซิเป็นไงครับตอนนี้ damage 160,000นะแล้วก็ cooldown ครับ 0.75 คือผมสุ่มมาขนาดนี้ไงใช่ปะนี่คือใครครับอุ้ยอย่างกับซานต้าคลอสแน่มีหนวด อุ้ยต้องลองลงซะแล้วอุ้ย อุ้ย ชอบอ่ะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ดูเจ๋งอ่ะ Maid Cameraman อุ้ยมาจากไหนครับ โอ้โหแล้วดูปล่อยพลังทุกคน อุ้ยมีเปลี่ยนสีด้วยยิงอัพแล้วมีเปลี่ยนสี ดูครับ เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิ โอ้โหของเด็ดเขาอยู่นี่ครับและอัปเกรดเพิ่มเลเวล5เอาไปเลย damage แบบ100,000โอ้โห เรียกได้ว่าการโจมตีแบบทุกรูปแบบนินจานี่คือ เอาไปเก็บมุมเลยนะสู้พ่อมดไม่ได้ครับ โอ้โหขออนุญาตนะครับนินจาหลบหน่อยครับให้พ่อมดผมได้บู๊หน่อยดูครับมีทั้ง slow ทั้งตีหมู่นะ อุ้ย พ่อมดนะทุกคนและมีก่อให้ถึง5หน่วยนะครับสำหรับจอมเวทดูครับใส่แล้วปับปับโอ้โห แล้วมีแบบติดเลือดไหลด้วยทุกคนแบบติดพิษอ่ะ อุ้ยผมชอบอ่ะหาจากไหนนะผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยนะครับว่าพ่อมดเนี่ยเขาอยู่ในตู้ไหนนะทุกคนอุ้ยสุดจริงอ่ะ auto skip เลยครับพ่อมดคาเมล่า พ่อมดตากล้องครับทุกคนดู เนี่ย skill ต้องแบบอย่างนี้หน่อยนะ ต้องมาอย่างนี้หน่อยให้มันแบบกระชุ่มกระชวยไม่ใช่แบบว่าไม่มีเลยอ่ะฟันแบบธรรมดามันต้องอย่างนี้นะคือถ้าเขาทำเอฟเฟกต์ให้ได้อย่างนี้แล้วตัวละครดูแบบมีแอนิเมชันมากกว่านี้นะ ผมว่าคนน่าจะกลับมาเล่นกันเยอะครับเนี่ยต้องอย่างเงี้ย skill ต้องแบบต้องสะใจหน่อยนะแสงสีต้องจัดเต็มนะ อัพแล้วมีเปลี่ยน skill ด้วยนะครับมีเปลี่ยนสี โอ้โหต้องอย่างนี้เลยทุกคนดูครับปรับอันนี้มีติดพิษไหมอ่ะติดแล้วนะติดทั้งพิษติดทั้งเผาไหม้อ่ะ อุ้ยพ่อมดอ้าว เอาแล้วชนะเลยพ่อมดอ่ะใส่เขาเรียกแล้วนะทำให้ชักโครกเนี่ยมาเป็นพวกเราครับ โอ้ พลังโคตรสุดสุดจริงเลยหาเลยทุกคนพ่อมดอยู่ไหนครับนี่ครับอย่าบอกนะพ่อมดเขาเป็นตัวตึงสุดอะไม่ใช่ฮะ อ๋อพ่อมดเป็นแค่ระดับ mythic ตัวนี้ต้องได้แล้วทุกคนและมีคนสุ่มไปได้ 3,000 แล้วมีทั้ง slow ทั้งศาสตร์นะครับ อุ้ยเป็นระดับ mythic นะ godly ยังแทบสู้ไม่ได้เอาตามตรงเลยนะ godly นี่ดูเฉยๆเลยนะเอาจริงๆนะทุกคนสำหรับกล่อง RNG นะครับผมต้องบอกว่า Legend เนี่ยต้นเกมนี่เก่งมากนะ AOE คือแบบรัวมากครับแล้วก็นี่เลยสำหรับพ่อมดนี่สีสันสกง skill นะครับ ใช้ได้เลยถ้าโอ้โหการโจมตีพอใจเลยนะพึงพอใจแต่ว่าครับผมได้ตัวนี้มานักมายากลแต่ยังไม่ได้ลองเล่นนะแต่ damage 75,000ครับแต่ DPS น้อยอ่ะตีช้าเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูด่านใหม่กันบ้างนะทุกคนด่าน RNG นะครับเห็นลูกเต๋าตรงนี้ไหมครับแล้วก็กดสุ่มนะปุ๊บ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 แล้วเขาก็จะสุ่มนั่นเองนี่อ่ะถ้าเราไม่เอาเราก็เปลี่ยนใหม่อันนี้เราก็ต้องรีบหน่อยนะทุกคนหาตัวที่แบบแบกได้ในช่วงต้นเกมนะซึ่งใครดีอ่ะ คนคนนั้นโอ้โหแมงมุมลำโพงอ๋อตัวนี้โคตรเก่าเลยเฮ้ยนี่ได้อยู่ คือถ้าเราไม่เอาตัวไหนเนี่ยให้เรากดไปที่ถังขยะนะครับแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะนี่เลยผมจะใช้นี่ครับวันวาเลนไทน์ลำโพงอ่ะอัปเกรดสักหน่อยแต่ว่าเรายังไม่มีตัวผลิตเงินเลยนะรีเรื่อยๆทุกคนจนกว่าเราจะเจอตัวที่ถูกใจนะผมเคยรีได้ ultimate ก็คืออัปเกรดดิวดากอนนะครับต้องบอกว่าก็ชิวๆอุ้ยนี่เลยของเด็ดอันนี้ต้องมีครับทุกคนดูครับนี่ครับเพียงแค่วางดู damage ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเล่นของด่านนี้นะเราก็สุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับรีไปจนกว่าเราจะพอใจนะอุ้ยและเจอพ่อมดยังไงล่ะโอ้โหตัวแบบสุดตึงอ่ะทุกคน มาครับพร้อมกดรับเลยทุกคน นี่ครับ ขอยัดวางครับโชว์อีกรอบหนึ่งสะใจจริงครับตัวนี้ดูครับคือสำหรับเลเวล1เนี่ยลูกบอลของเขานะจะเป็นคือพลังเวทของเขานะจะเป็นสีน้ำเงินครับเห็นไหมสีฟ้าเนาะสรุปจะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย โอเค นักมายากลนี่เราต้องเล่นอีกไหมเนี่ยอันใดไข่ godly แล้วกันทิ้งเลย godly เราไม่ใช้หรอกโหนี้เราเล่นเป็นเซต RNG เลยเนี่ย ดูครับนี่ปล่อยพลังเดี๋ยวนะ โอเคส่วนวันวาเลนไทน์ของเราครบหมดละ เดี๋ยวเราสุ่มต่ออีกหน่อยไหมก็สุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน ลงเลยครับพ่อมดโดนไหมโดนเสกไหมโอ้ไม่โดนแฮะแต่ก็แป๊บเดียวเท่านั้นโอ้สุดยอดจริงครับ RNG โหมด ขอร้องพ่อมดโอ้โห ตะลุงเวทมนต์อีกแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตแบบคร่าวๆนะทุกคนถือว่าเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะตัวละครนะครับแต่ละตัวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอหน้า